ครอบครัวของฉันเล่าถึงตำนานโบราณเกี่ยวกับสองพี่น้องมังกรผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือมังกรแห่งลมเหนือและมังกรแห่งลมใต้ พวกเขาสองพี่น้องนั้นช่วยกันรักษาสมดุลและความปรองดองในสวรรค์
ฮะชืบ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครนี่ไปนะจ๊ะต๊อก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 ชานินจาโตเมา
แต่แล้ววันหนึ่งสองพี่น้องก็เถียงกันว่าใครสามารถปกครองดินแดนของพวกเขาได้ดีกว่ากัน การทะเลาะวิวาทกลายเป็นความเดือดดาล การต่อสู้ที่รุนแรงนั้นทำให้ท้องฟ้านั้นมืดมิดลง จนกระทั่งมังกรสายลมแดนใต้ได้ฟาดฟันพี่ชายของตนลงกับพื้นทำให้แผ่นดินแยกเป็นเสี่ยงๆ
ง่วงที่หายเลย เอ๊ะ เอ๊ะอะไรวะ โอ้ยมันมาจากไหนอ้า เอ๊ะ เฮ้ยโทรศัพท์ เจ้าหญิงธนูก็ปล่อยกูก่อนได้ไหมฮัลโหล191แล้วอ่ะ เป็นลม
มังกรสายลมแดนใต้ได้รับชัยชนะ แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป เขาก็ตระหนักได้ถึงความสันโดษของเขา ชัยชนะกลายเป็นเถ้าถ่าน เป็นเวลาหลายปีแล้วที่มังกรได้จากไป ผู้คนจากทั่วโลกต่างโศกเศร้าจนเกิดความแตกแยก และเขาก็รู้แต่ความขมขื่นและความโศกเศร้า แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนแปลกหน้าเรียกหามังกรและถามเขาว่า โอ้ ท่านเจ้ามังกรผู้ยิ่งใหญ่ ทำไมคุณถึงใจลอยล่ะ มังกรจึงตอบเขาไปว่า อ๋อ เจ้าคนแปลกหน้า ข้าฆ่าพี่น้องของข้า แต่ว่าพอสูญเสียเขาไปแล้วนั้นข้าก็หลงทาง คนแปลกหน้าจึงได้ตอบกับมังกรไปว่า ท่านกำลังทำร้ายตัวเอง แต่ตอนนี้ท่านต้องรักษาตัวเอง แล้วลองไปเดินดูบนโลกด้วยขาสองข้างของท่านเอง แล้วท่านจะได้ค้นพบกับความสงบสุขและคุณค่าของตัวเอง เจ้าไม่ใช่คนแรกที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าข้า และเจ้าจะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย ช่างกล้ายิ่งนักที่กล้าบุกปราสาทชิมาดะ ถิ่นของศัตรูเจ้า ที่นี่คือบ้านของข้า อาจารย์ของเจ้าไม่เคยบอกหรือยังไงว่าข้าคือใคร ข้ารู้จักเจ้าฮันโซ และข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่ในวันเดียวกันของทุกปี เจ้าเสี่ยงมาที่นี่เพื่อเคารพคนที่เจ้าฆ่าไปกับมือ เจ้าไม่เข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้ารู้ว่าเจ้าคอยพร่ำบอกกับตัวเองว่าน้องชายของเจ้าขัดคำสั่งของสำนัก และเจ้าก็จำเป็นต้องสังหารเขาเพื่อรักษากฎแล้วหลงคิดว่านั่นคือหน้าที่ของตัวเอง มันเคยเป็นหน้าที่ของข้า แล้วก็เป็นภาระของข้าด้วย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่ให้เกียรติเขา เฮ้ย ยะ เฮ้ย ยะ ยะอี ยะยะ ยะ เออยะ เฮ้ย เจ้าคิดว่าเกนจิน้องชายของเจ้าจะพอใจกับธูปเทียนพันนี้เหรอ การเคารพมันต้องลงมือทำไม่ใช่เอาแต่พูด เจ้าสั่งสอนข้าเรื่องเกียรติงั้นเหรอ เจ้าไม่คู่ควรเอ่ยนามของเขาด้วยซ้ำเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
竜が我が敵を食らう。竜神の剣をくれ。
มีแค่ตระกูลชิมาดะที่สามารถควบคุมพลังของมังกรได้ นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ ลงมือเลยสิ ฆ่าข้าซะ ไม่ ข้าจะไม่มอบความตายอย่างที่ท่านต้องการ ชีวิตของท่านยังมีอย่างอื่นให้ท่านต้องค้นหาอยู่ ท่านพี่ ไม่นะ ทำไมกัน ก็น้องชายของข้าตายไปแล้วนี่ มังกรได้รับคำของชายพเนจร แล้วได้กลายร่างเป็นมนุษย์ มันทำให้เขาได้มองเห็นโลกอย่างชัดเจน ชายพเนจรได้เปิดเผยตนว่าเขาคือน้องชายของเจ้ามังกร แล้วทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันพิทักษ์สมดุลตลอดมา เจ้าได้กลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ข้าได้ยอมรับในสิ่งที่ข้าเป็น แล้วข้าได้ให้อภัยท่าน มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะให้อภัยตัวเองได้แล้ว โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปอีกครั้งแล้วฮันโซ แล้วมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกฝ่าย ชีวิตจริงมันไม่เหมือนกับนิทานที่ท่านพ่อเล่าให้เราฟัง เจ้ามันโง่เขลายิ่งนักที่เชื่อในความหวัง ข้าอาจจะโง่ที่เชื่อว่ายังมีความหวังในตัวท่าน แต่ข้าก็ยังจะเชื่อต่อไป ข้าเชื่อในตัวท่าน ท่านพี่